อ่ะ อุ๊ยลิกเตอร์เข้าหลังว่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ดูเลือดเด้งซะก่อน ดูเลือดเด้งซะก่อน ก็มาดิครับ ยืนได้หมดครับตอนนี้ก็มาดิครับ อ่ะ ในป้อมละ ให้ป้อมยิงสักหน่อย อ่ะ อุ๊ย แสบๆคันๆ โอ้ย แสบๆคันๆ โอ้โห มาครับมา จังหวะนี้มา โอเค กราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ tank support อย่าง Arum นะครับผม ซึ่งก็เป็นสายจับอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญพอกับอลิสเตอร์เลยนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาในทีมอลิสเตอร์กับ Arum นะครับผมมาช่วยกันจับมา รับรองผมจะไม่ปล่อยให้ทีมนั้นรอดไปใน รอดไปในสายตาวะ <laughs> ไม่ปล่อยให้ทีมนั้นรอดไปแน่ๆ กูจะพูดผิดโอเคครับ ก็ Arum นะครับ เป็นฮีโร่ tank support นะครับผม ซึ่งความสามารถพิเศษก็คือหลักๆ อืม ผมจำ passive มันไม่ได้แล้วแฮะ แต่ว่าที่แน่ๆคือ skill ultimate มันถ้าจับ แล้วจะทำให้เลือดเราลดด้วยนะครับ ซึ่ง Arum ก็จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ที่มีเกราะและเลือดต้องค่อนข้างเยอะนะ เซตของผมก็จะออกประมาณนี้ก่อน ที่สามผมจะออกเป็นไอตัวสร้อยนั้นนะ เพื่อเพิ่มเลือดให้กับ Arum หน่อยเวลา ไปอยู่ใน team fight จะได้ไม่ต้องกลับบ่อยเนาะ ซึ่งจำเป็นมากครับสำหรับ Arum ถ้ายิ่งมันมีเลือดเยอะ มีเกราะเยอะ แล้วก็ตายยาก รีเลือดได้ด้วย โอ้มันจะเป็นอะไรที่โกงมากๆขอบอก ซึ่งอันนี้มาในแพ็กจับคู่ครับ เพราะว่าเราทีมเราค่อนข้างมี carry เยอะเนาะ ก็เลยแบบต้องเอาตัวจับมาให้เพื่อนหน่อย เพื่อนจะได้ยิงสบายๆ หรือว่ากันตัวที่มันล้วงด้านหลังเพื่อนด้วยนะ เล่นดีๆ Arum ก็เป็นฮีโร่ที่เหมือนกับแท้งปกติเลยครับ ยืนหาจังหวะให้เพื่อนอย่างเดียวเลย ต้องทำอะไรมาก เนี่ยมีอลิสเตอร์ มี Arum แต่รอบนี้ผมจับไม่ได้ละ ส่งไอ้ skill สองไปก่อน skill สองก็จะเป็นหมาป่านะครับ ซึ่งหมาป่ามันก็จะโผล่มาตามจำนวนของวงแหวนที่มันเรียกมานะ ซึ่งอ่านี่ผมจับไปแต่ลืมดูเลือดปะโถเอ้ย อ่าแต่ก็คุ้มอยู่ โอเค เพื่อนเราเก็บงานได้ครับ จริงๆ ถ้าไม่ได้กลัวจังหวะแบบเมื่อกี้นะครับ ก็แนะนำว่าไว้กันเพื่อนไว้ดีกว่า ก็อย่าไปจับให้ตัวเองแบบว่าตายเลยดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยเราจะเกิดช้าเนาะ แล้วของเราก็จะไม่มา ในการจับมันก็เหมือนเป็นแบบขั้นแบบเขาเรียกอะไร ดาบสองคมเนาะ ก่อนจะจับต้องคิดดีๆนะครับ อีกตัวหนึ่งต้องค่อนข้างบางให้เราแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผิดพลาดแต่ผมจับทำจังหวะให้เพื่อนก่อน ไม่งั้นเพื่อนโดนล้วงตาย โอ้แต่ลิกเตอร์เนี่ยเอาจัดเลยโอ้โล่ตัวโกง <laughs> ดีนะปล่อยหมาป่าไป ตัวโกงประจำ patch เลย patch นี้เลยครับผมผมให้เลยลิกเตอร์ เข้าออกก็ได้ support ก็ได้ offlane ก็ได้ คือมันได้ทุกตำแหน่งอะตัวมันแล้วแม่งเป็นศัตรูที่แบบเข้าไปฆ่าในป้อมโดยที่แม่งตัวยังไม่ตายอะเหลือเชื่อจริง โคตรโกงลิกเตอร์ patch นี้ เจอใน rank นี้แนะนำให้หยิบไปแบบว่าแบนเลยนะครับลิกเตอร์นี่ ครับแต่ตอนนี้เราทีมเราโดนเวทป่าเนาะ อย่าแต่ว่าผมก็อยากจะไปเยอะกว่านี้นะอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีส่งมาป่าไปก่อนแล้วกัน ผมต้องกลับบ้านไปก่อนนะเลือดน้อยผมไปผมก็ตายเปล่าๆฝั่งนั้นก็ carry สองเนาะแล้วก็มีตัว ตัวอัล อาต้าใช่ไหมแล้วก็ตัวลิกเตอร์เนาะก็อึดพอๆกับฝั่งเราเลยเรามีฟอร์เรนมาทดแทนเอา ถึงต่อให้ patch นี้ไอตัวพลังแฝงอย่างไอโล่โล่ที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มเลือดให้กับแท้งมันจะโดน nerf ไปนะครับแต่ว่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับผิดตัวว่ะแต่ว่าพอได้อยู่ ดีว่าเลือดเรายังมากกว่าแฮะวางไอเรือขวางไฮยาเตะเราไว้ โอ้เกือบไป จริงๆน่าจะจับไอตัวกระต่ายนะครับแต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มี flicker ที่จริงบางคนเขาก็หยิบแนะนำเป็น flicker เนาะเพราะว่า arum เป็นตัวที่ค่อนข้างเดินช้านะในจังหวะการใช้ ultimate มันเราต้องอยู่ใกล้จริงๆนะถึงเราจะจับได้ ก็เลยส่วนมากเขาก็จะเอา flicker มาเพื่อเพิ่มระยะทางไม่ก็ตัววิ่งเร็วนะ มันจะได้ช่วยทำให้แบบเข้าใกล้ศัตรูได้เร็วขึ้นหน่อย ไม่งั้นกว่าแบบจะเดินไปอะไรมันค่อนข้างช้านะ เออแล้วก็ passive มันรู้สึกว่าจะดูดเลือดได้ด้วยใช่ไหมเวลาอยู่ใกล้ๆกับพวก creep พวกศัตรูอะไร ที่อยู่มากไอ้วงแหวนมันจะดูดเลือดได้ ก็เป็นตัวที่อึดดีครับเมื่อก่อนแต่ว่าเมื่อก่อนน่าจะโกงกว่านี้ แต่นี้ก็หยิบมาเล่นได้อยู่ครับในสถานการณ์ที่แบบว่า ทีมเรามี carry หรือมีตัวบางๆค่อนข้างเยอะเราก็หยิบตัวที่แบบ จับเพื่อไม่ให้มันไปข้างหลังได้ก็ดีเหมือนกัน เกมนี้ดีเลยมีทั้งอุ๊ยอย่าฮายาเตะช้าไปนิดนึง อ๋อฮายาเตะเราโดนโดนกดอยู่เนาะ ผมสัตว์อ้อมมาจับข้างหลังได้แต่ว่า จะได้ไปนิดนึง ผมว่าผมต้องรอตัวผมนะต้องรอกว่านี้ ให้แบบมีความตายยากเลยได้สร้อยคอนั้นมาหน่อยก็ได้เวลาเดินปกติจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเลือดจะได้รี อือหือ เนี่ยถึงไอตัวพลังแฝงโล่มันจะโดนลดยังไงผมว่ามันก็ยังจำเป็นสำหรับ เอ่อ tank fighter ใน patch นี้นะเพราะว่ายังไงมันก็ยัง ป้องกันในวินาทีสุดท้ายได้ดีอยู่ เพิ่มเลือดมาเอ่ยอู้ชุบอืมหลบแบบดิจิตอล โอ้ยเกือบไป กว่าจะเติมเกมให้แต่ละที แต่การเล่นก็อย่างที่ผมเคยสอนๆไปในทุกๆคลิปนะครับ เวลาเล่น tank support อ้ยานิดเดียว เล่น tank support ไม่ต้องอะไรมากครับ กันให้เพื่อนอย่างเดียว เพื่อนรอดเราก็จะได้ kill เราก็จะดันได้นะครับ ตัวเราเป็นตัวเป็นกำแพงให้เพื่อน อ่า จับเลยนี่แน่กระต่ายอยู่ข้างหลัง เฮ้ย นิดเดียว อืม เกือบไปแล้วฟอร์เรน อย่าเมื่อกี้ เลือดดีนะมีฮิวพอดี ครับ ชิ้นที่สองได้สร้อยคอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็นตัว เอ่อ เกาะเวทอันเล็กเนาะ เพราะว่าดูแล้ว น่าจะพอได้อยู่ ผมกลัว damage จากพวก carry มากกว่า แข็งพอดีเลย อืม เอรันดอร์ step ยังไม่ได้แสดงว่า ตายไปซะอย่างนี้ ไปจ้า พอมันอยู่นู่นหมดเลย โอ้ ลิเตอร์ ลิเตอร์กับลิเนน่า งัดทีหืม ตายหมดเลยว่ะ โคตรโหด สวยครับ อ่า มา ลิเตอร์จับ arum ช่วยจับอีกที <laughs> ที่จริงจับทีละคนก็ได้นะครับ แบบว่าเมื่อกี้ลิเตอร์จับแล้วก็รอจังหวะที่ skill ของลิเตอร์เริ่มหมดก็ ผมก็จับต่อได้เลย รับรองคนที่โดนจับนี้ไม่มีทางได้ไปไหน โคตรเกรียน ดันดอครับ เอาไงดี ที่เรายังฟาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยว ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างยังพอได้อยู่ ไม่มีใครไปดันที ฝั่งนั้นเขาก็เคลียร์ creep ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ ตอนท้ายมาก่อน ถ้าไม่จับก็ได้มา โอ้โห อืม เรียบร้อย ตายคู่ แต่ผมน่าจะได้ไอ้ถ้าได้เกาะเวทอันเล็กนี้อีกก็น่าจะออกไอ้ตัว Shield of Loss นะครับ เพิ่มความหนืดให้กับ พวก carry เวลาโจมตีก็ดี ตอนสุดท้ายเดี๋ยว ออกกันสะท้อนก็ได้นะ เออเนี่ยตามเซตนี่เลยแต่เกาะเกาะใหญ่เกาะเวทใหญ่ผมไม่น่าออกแล้วเด็ด เกาะสะท้อนดีกว่า damage กันอะไรหน่อยโอเคครับผม Shield of Loss ต่อเลยนะ ผมว่าแค่นี้ถ้าแบบ มันเริ่มอึดเริ่มแรงเริ่มเลือดเยอะขึ้นแล้วเวลาการรีเลือดมันก็ค่อนข้างเร็วขึ้นนะ จริงๆแล้วตอนหลังๆถ้าถึง late game ผมว่าตัวผมแทบไม่ต้องกลับบ้านเลย อืมมาเด็ครับมาเด็ครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ข้าง ข้างล่าง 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 อย่าทันไหมโอ้มันเรามาถมฝั่งนี้กันหมดเลยไง ประเด็น โอ้ยตายตายตายโดนป้อมยิง โอ้ย ต้อง ต้องกลับก่อน ต้องกลับก่อน โอ้ my god ไอ้ยากระต่ายสองป้อมเลยว่ะโอเคเดี๋ยวไปอ้อมไปจับมันเดี๋ยวเพิ่มเลือดไว้ก่อน อือหือดูครับเลือดครับ เพิ่มเป็นห้าร้อย ห้าร้อยต่อทุกวินาที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกระต่าย โอ้โห แม่งอุตส่าห์อ้อมมาดักนี่ยังรอดไปอีกเหรอ เออ จับมันจับมัน เออสองต่อเลยอะกันเหนียวไว้ โอ้โห ยังกระโดดหนีไปได้อีกเมื่อกี้ ดีว่าแบบว่าอลิสเตอร์จับทันก่อนนะ เราก็พลาดด้วยเมื่อกี้มันอยู่ดีมันหนีหายไปเฉยพยาป้อมบนเรา ทันไหมทันไหม ไปก่อนนะครับ การใช้ skill หนึ่งของมันเวลาเรียกไอ้พวกสิงโตออกมารอบๆตัวนี้ก็ค่อนข้าง cooldown ไม่นานนะครับ แต่ว่า mana หมดเร็ว นี่ขนาดว่าใน late game แล้วนะมายังใช้เปลืองมากเลย ได้ Shield of Loss มาก็น่าจะถึกแล้วครับ เดี๋ยวเออืมกันให้เพื่อนก่อน โอ้ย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 แรงไปลูกพี่บางทีเฮ้ยเหลือเลือดอยู่นิดเดียวอย่างนี้ ขอสักหน่อยเถอะ สวยอู้เอเอแวนดันสวยเข้าข้างบน ทุกคนไปไหนต่อดีครับ เดี๋ยวผมออกกันสะท้อนดีกว่าเนาะขายนี้ก่อน นี่ดูซะก่อน บอกเลยไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้าน มีสร้อยเพิ่มเลือดทุกๆหกร้อยนะครับ อือหือรีอย่ากับอยู่อยู่ในบ่อแทบไม่ต้องกลับบ้าน หาจังหวะไปจับ จับแล้วก็ถอยออกมาสักหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ให้ passive ของสร้อยมันได้ทำงาน เราจะได้แบบ เพิ่มเลือดได้ยาวๆนะ กระต่ายกระต่ายกระต่าย ทุกคนกระต่าย ทุกคนกระต่าย ทุกคน ทุกคนจับเราโว้ยทุกคนอยู่ไหน สวยฟอร์เรน yes อือหือฮิวให้ด้วยอ่ะโอ้โห จับอย่างนี้ต่อเนื่อง อ่าโอเค ขอบคุณอลิสเตอร์ที่ช่วยจับต่ออ่ะปล่อยสิงโตต่อเนื่อง อือหืออืมเราทีมเราได้เปรียบเห็นแล้วครับตอนนี้แต่ว่าแค่จะหาวิธีการทำยังไงให้แบบ เราสามารถดันเขาได้ตอนนี้ เออ อืมอ่ะจับก่อนอ่ะ เออสวยกระต่ายแหลมอย่างนี้ก็โดนสิ อ่ะ ปล่อยต่อเนื่องอ่ะสามคนก็เอาอยู่ว่าตอนนี้ โอ้โธ่ ให้เขาเล่นในป้อมว่ะเสียดายจังเข้าไปไม่ได้ ไอยาเตะต้องรอคีปเข้านะไม่งั้นแบบเข้าไปข้างในยากมาก เอลิสเตอร์มาแล้วครับแต่แวนผมไปไหนเนี่ย ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแวนอยู่ในบ่อนิ่งเลยไม่ใช่ออกใช่ไหม แต่ออกนะเกมมันต้องได้เปรียบเลย โอ้ยเอรันดอร์ โอ้โหแวนนิ่งเลยตอนนี้ ไปคลิปไปก่อนครับผมล่อเวลาล่อซื้อให้เพื่อนนะเพื่อนจะได้เอามังกรก่อน อันนั้นเนี่ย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  เราไม่มี damage เราต้องรอ damage จากเพื่อนด้านหลัง พยายามมายืนก่อกวนก็พอ ไม่ต้องไปอะไรมาก ก่อนครับมังกรทุกคนอ่ะ เอาเอเราเปิด dark ให้ ได้ dark แล้วเดี๋ยวก็น่าจะดันได้อยู่นะครับเอแวนมาแล้วตกใจคิดว่าออก อ่าสวย แน่ๆๆอาต้าอาต้าเห็นนะเว้ย เอาไงก่อนดี อืม เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนแล้วกัน อ่านี่ลุมเลยลุมเลยนี่ได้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  แทงก็แทงก่อนละผมจับแล้วก็ปล่อยให้นั้นยิงข้างหลังทันไหมวะแต่ว่า โอ้ไม่ทัน โอ้ยเน็ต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 โถอีกแล้ว อ่ะเข้าไปแล้วอ่ะกระต่ายกระต่ายเนี่ยผมไม่มี flicker มันจับยากเงี้ยเอ้ยกว่าจะโดนโอ้โห เออโอ้ยไม่ตายโอ้จังหวะสุดท้ายป้อมยิงไม่โดนโอ้โห อ่ะอุ้ยลิกเตอร์เข้าหลังว่ะเข้ามาสิครับก็มาดิครับดูเลือดเด้งซะก่อนดูเลือดเด้งซะก่อนก็มาดิครับ ยืนได้หมดครับตอนนี้ก็มาดิครับอ่ะ ในป้อมละให้ป้อมยิงซะหน่อยอ่ะ อุ้ยแสบๆคันๆโอ้ยแสบๆคันๆ โอ้โหมาครับมาจังหวะนี้มาเข้ามา ปล่อยสิงโตไปหาเลยเนี่ยอ่ะ อ่ะเลือดเลือดเลือดเต็มครับเลือดเต็มอ่ะเลือดเต็มอืมโอ้โห เด้งแบบนี้มันต้องกลับบ่อแล้วเหอะ <laughs> victory โคตรเกรียนแม่งโคตรเกรียนเลย แม่เลือดเลือดขนาดนี้แม่งเด้งอย่างโกง อ่า เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ดาร์ตบาร์อารัมนะครับผมความเสียหาย <laughs> รับไป สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> แบบว่ารับตีนแทนเพื่อนทุกอย่าง จังหวะนี้ใครก็ได้ครับเลือดเด้งเป็น เป็นแบบ เป็นเป็นข้อเลย แค่ไม่ต้องกลับบ้านกดไลค์ทุกคนครับเล่นดี ที่จริงเซตเซตทีมนี้ก็โอเคอยู่นะที่แบบว่า ถ้ามีเพื่อนแล้วก็จับประมาณนี้ไปไต่แรงก็น่าจะดันได้ แต่เปลี่ยนจากฟอร์เรนเป็นลิกเตอร์ก็น่าสนใจอยู่โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับผม see you ครับเจอกันใหม่นะอย่าลืมไปเล่นอารันแบบนี้ด้วยนะโคตรเกรียน